ในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาอธิบายถึงระบบ trait reroll ในอัปเดต 8.0 นะครับ หลังจากที่อัปเดต 8.0 เข้ามานะครับ จะมีระบบในเรื่องของการล็อกนะครับผม config ตัว sub trait แล้วก็ตัว trait เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจในระบบนี้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมทำไมสุ่ม reroll แล้วมันถึง reroll ทิ้งได้ buff 0.1 แล้ว 0.1 ถึงหายไปนะครับผม วันนี้พี่สิบก็จะมาอธิบายให้ทราบแบบละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับ เอาละครับผมณปัจจุบันนี้นะครับจะมีระบบ reroll เข้ามา 2 รูปแบบก็คือเราสามารถใช้ในส่วนของตัว reroll อันใหม่ครับที่เป็น DY Reroll นะครับเพื่อที่จะหาในเรื่องของตัว buff ระดับ Beyond แล้วก็ Dark Ranger ได้ครับแต่เราจะยังไม่พูดถึงในส่วนของตัว buff 2 อันนี้นะครับผมสิ่งที่พี่สิบจะมาพูดในวันนี้ก็คือเป็นการเลือก config นะครับผมระหว่างตัว trait แล้วก็ sub trait นะครับตัว trait และ sub trait คืออะไรนะครับตัว trait ก็คือจะเป็น main trait นะครับผมก็คือ trait หลักที่เราจะได้ buff นั้นๆ นั่นเองนะครับผมส่วนทับ sub trait นะครับจะเป็น buff ที่2 buff เสริมนะครับผมที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งคุณสมบัติเราจะได้ตามที่เราได้เลยครับ มันจะไม่มีการหักครึ่งอย่างเช่นถ้าได้ 0.1 ข้างล่างนะครับ มันก็จะได้ค่า stat นั้นเต็ม 100%เลย ไม่มีการหักแต่อย่างใดนะครับทุกคน แล้วเราจะเลือกยังไงล่ะครับพี่อย่างสมมตินะครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการจะหา buff รุ้งสัก1 buff นะครับ ให้ทุกคนทำการเลือกในส่วนของตัว trait ที่เป็นตัว trait หลักนะครับ อย่างพี่สิบจะเลือก 3 อัน4อันก็คือเป็นตัวคิตตันนะครับผมเซเลฟนะครับผมเซอร์เวเรียนแล้วก็ดูเคเตอร์นั่นเองนะครับผม 4 อันนี้ที่เป็น buff รุ้งนะครับ ในส่วนของตัว sub trait พี่สิบจะยังไม่ได้เลือกนะครับ และเดี๋ยวพี่สิบจะมาสุ่ม reroll ให้ดูนะครับทุกคนอ่ะสมมุติว่าตอนนี้นะครับผมพี่สิบมีเป็น buff 0.1โซบูเดนอยู่แล้วนะครับพี่สิบจะทำการรีทิ้งไปก่อนนะครับ ถ้าหากเราต้องการ buff พวก 0.1 แล้วอะไรแบบนี้ครับ เราก็ติ๊กเลือกตามที่พี่สิบแนะนำได้เลยครับนี่ทุกคน มันก็จะสุ่ม buff ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะได้ buff นั้นๆ แล้วมันก็จะหยุดนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันเป็นคิตตันใช่ไหมพี่สิบไม่ต้องการอ่ะพี่สิบก็จะรีไปครับ แล้วก็จะทำการสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ buff ที่เราต้องการนั่นเองนะครับ สาเหตุที่พี่สิบเลือก4 buff เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่ามันได้ buff คิตตันแล้วมันได้ buff ลุงนี้แล้วมันจะหยุดให้จริงหรือเปล่าครับ เพราะว่าถ้าหากเราต้องเลือกแต่ buff 0.1 ครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานเห็นไหมทุกคนอ่ะนี่ครับ มันก็จะออกเป็นในเรื่องของตัวเซเลบหรือว่า buff ปีกให้เรานั่นเองนะครับ อันนี้คือพี่สิบตั้งค่าเพื่อสาธิตให้ดูนะครับผม แต่ถ้าอย่างพี่สิบต้องการจะเอาแค่เฉพาะตัว 0.1 หรือว่ามงกุฎอย่างเดียวล่ะ เราก็ทำได้ครับนี่ทุกคน ก็แค่เราตั้งค่าเลือกล็อกแค่เฉพาะ 0.1 นะครับผม และห้ามเลือก sub trait เป็นอันขาดนะครับ นี่พอมันได้ buff รุ้งอื่นๆนะครับ มันก็จะรีทิ้ง แต่ถ้าหากมันได้ buff 0.1 นะครับ คู่กับ buff อื่นมันก็จะหยุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ในระหว่างนี้พี่สิบก็จะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้ buff 0.1 นะครับ โอเคครับ นี่แล้วก็ตอนนี้ครับได้เป็น buff 0.1 เรียบร้อยแล้วเขาก็จะหยุดอัตโนมัติเห็นไหมทุกคน พอจะเข้าใจในเรื่องของการสุ่มเป็นตัว main trait หรือยังครับ และถ้าหากทุกคนอยากจะได้เป็นตัว buff sub trait ด้วยล่ะ เราจะทำยังไงครับผม ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะได้เป็น buff 0.1 คู่นะครับผมคู่กับ buff รุ้งอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแสดงว่ามันจะต้องมีอีก 4 buff ใช่ไหมครับผมขออภัยครับมีอีก 3 buff นั่นก็คือเป็น buff Seraph buff ปีกนะครับผมเป็น buff คริสตัลนะครับผมแล้วก็เป็น buff หัวใจ แต่เราจะไม่ได้เลือกในส่วนของตัว sub trait เพียงแค่เท่านี้นะครับ เพราะถ้าหากเราจะเลือกเพียงแค่เท่านี้ใช่ไหมทุกคนก็คือเป็นตัว dupe ปีกแล้วก็ตัวคริสตัลนะครับผมแล้วก็ตัว trait ตัว main นะครับเลือกแค่ 0.1 มันจะได้แค่เฉพาะแบบนี้ครับก็คือข้างบนนะครับมันจะเป็น 0.1 และด้านล่างมันจะเป็นพวกหัวใจปีก แล้วก็คริสตัลนะครับ ในกรณีที่ 0.1 มันมาโผล่ข้างล่าง และพวกปีกพวกหัวใจมันไปโผล่ข้างบนครับ มันจะทำการรีทิ้งแล้วมันจะไม่หยุดทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าหากใครต้องการจะเลือกคู่รุ้งนะครับ พี่สิบแนะนำให้ทำการเลือก รุ้งทุกอันเลยครับผมก็คือ 4 อันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว s e r v e r i a n Seraph Duplicator นะครับผมแล้วก็ Capitalist แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Main Trait ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นพี่สิบก็จะเลือก Sub Trait เหมือนกันครับ ก็คือเราจะใส่เป็น Sovereign แบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ Apply หลังจากนั้นเรากด Auto Reroll ไปได้เลยครับผม โดยตรงนี้ถ้าหากมันได้คู่รุ้งคู่ไหนสักรุ้งหนึ่งครับ มันจะหยุด แล้วก็จะมีน้องๆถามว่าแล้วพี่สิบรู้ได้ไงครับผมมันจะหยุดผมรีไปแล้วมันก็รีทิ้งอะครับผมพี่สิบจะสาธิตให้ดูนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่สิบจะเลือกทุก buff เลยนะทุกคน ทุก buff เลยนะครับที่เป็น buff ทองขึ้นไปนะครับทั้ง main trait แล้วก็ sub trait นะอันนี้พี่สิบเลือกเป็นตัว main trait Sub trait เลือกทุก buff แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากทั้ง2อันนี้ครับทั้งบนทั้งล่างมันได้ buff อะไรก็ตามที่เป็นระดับสีเหลืองขึ้นไปนะครับมันจะหยุดทันทีไม่เชื่อเดี๋ยวพี่สิบจะสุ่มให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนเห็นไหมพอมันได้ buff คู่นะครับผมตามที่เราติ๊กหรือว่าตามที่เราเลือกกำหนดไว้แล้วนะครับซึ่งพี่สิบเลือกไว้ที่มันเป็นสีทองขึ้นไปนะครับมันก็จะทำการหยุดให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการที่จะได้ buff รุ้งคู่นะครับพี่สิบก็แนะนำให้เลือกเฉพาะ4 buff นะครับผมนั่นก็คือเป็น Duplicator Seraph นะครับผม Sovereign นะครับผมแล้วก็ Capitalist นะครับผมเท่านี้นะครับผมในส่วนของตัว Beyond แล้วก็ Dark Ranger ตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถสุ่มได้เพราะว่ามันจะต้องใช้เฉพาะ DY Reroll เท่านั้นนะครับผมก็ติ๊กออกไปได้เลยนะ4 buff นี้นะครับส่วนใครต้องการ 0.1 คู่กับ Violence นะครับผมก็สามารถเลือกไปเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ Apply แบบนี้ไปได้นะครับและเราก็ต้องตั้งค่าทั้ง2อันให้เหมือนกันนะครับผมก็คือติ๊กพวกนี้ออกไปให้หมดเลยครับอันไหนที่เราไม่ต้องการนะครับก็จะเหลือไว้แค่ Duplicate Seraph Sovereign Capitalist แล้วก็ Violence นะครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ 0.1 คู่กับ damage 25 หรือว่าปีกคู่กับ damage 25อะไรพวกนี้ครับมันถ้ามันออกปุ๊บมันจะหยุดให้เราอัตโนมัติ ถ้าหากเราไม่ต้องการ buff นั้น เราก็ค่อยมารีแล้วก็สุ่มใหม่เรื่อยๆครับผมหลังจากนั้นเราก็จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการหา buff คู่นะครับ แล้วก็พี่สิบขอเตือนไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับ มันเหมือนจะมี bug ที่ว่าเวลาเราล็อก buff ไปแล้ว แต่มันดันไปสุ่มรีทิ้งครับ เนื่องจากว่าตัวการสุ่ม reroll ตรงนี้ครับมันเร็วเกินไปครับทุกคนเนี่ยมันได้ 0.1 แล้วก็มันรีทิ้งข้ามไปแล้วมันเป็นได้เป็นพวก buff ง่อยๆ กระจอกกระจอกอะครับผมสาเหตุเพราะว่าอะไรครับผมเท่าที่พี่สิบลองมาครับ เหมือนมันจะเป็นบางเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคน ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับผมใครจะสุ่ม reroll พี่สิบจะให้ test ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะลองย้ายเซิร์ฟนะครับไปเซิร์ฟทั่วไปหรือว่าเซิร์ฟที่มันมี bug ดูนะครับ โอ้ยครับ ตอนนี้พี่สิบก็ย้ายเซิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะ bug หรือเปล่านะครับผมวิธีการ test ง่ายๆเลยให้เราเลือกตัวละครมาก่อนสักหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้น sub trait เราไม่ต้องเลือกนะทุกคน และเราก็เลือก trait ทั้ง 4 อันครับผมเป็น buff รุ้ง apply นะครับผมกดเล่นไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็กด auto reroll ได้เลยครับเนี่ยทุกคนไอตัว reroll เนี่ยมันจะเริ่มจากช้าๆใช่ไหมหลังจากนั้นมันจะเริ่มเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยนี่ครับจนมันรีทิ้งครับ คือตอนเนี้ยเหมือนมันเป็นการ bug ของเกมของเซิร์ฟครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องย้ายไปหาเซิร์ฟที่มันสุ่ม reroll ได้จริงๆนะครับผมทุกคนเห็นไหมต้องระวังตรงนี้ bug ให้ดีๆนะครับ และพี่สิบผมจะรู้ได้ไงล่ะว่าเซิร์ฟไหนครับ มันไม่ bug บ้างเท่าที่พี่สิบลองดูนะครับทุกคน อันนี้ใครที่ดูอยู่นะครับผมเป็นความรู้มาก หากทุกคนต้องการจะสุ่ม reroll นะครับ ให้ทำการกด ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ private นะครับผมเพื่อที่เราจะไปเลือกเซิร์ฟเองนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนเลื่อนลงมาล่างสุดครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย มันจะเป็นเซิร์ฟที่คนเยอะๆที่สุดครับนี่เซิร์ฟนี้ 20 คนนะครับ ทุกคนลองดูตัวเลขนะ พี่สิบไม่แน่ใจว่า 2 อันนี้อันไหนนะครับระหว่าง E A C C C นะครับผมขีด E 70นะครับผมหรือว่า 127-14 A 2นะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันเต็ม 20 นะครับ โอเคนะตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาแล้วนะครับผมเป็น United States นะครับผมน่าจะเป็นเซิร์ฟนี้แหละน่าจะถูกต้องแล้วเพราะว่าคนเยอะมากครับเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับว่ามันจะสุ่ม reroll ได้หรือเปล่านะ ขออนุญาตทำการเช็คครับผมโอเคล็อกเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ main trait sub trait เราไม่ได้เลือกนะครับผมวิธีทดสอบก็คือเรากด auto click แบบนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้ามันได้ buff รุ้งนะครับ แล้วมันหยุดแสดงว่าเซิร์ฟนี้สามารถสุ่มได้นั่นเองนะครับผมใครที่ต้องการจะสุ่ม reroll ในช่วงนี้นะครับ ก็ดูคลิปพี่สิบเอาไว้อ่ะแสดงว่าเซิร์ฟนี้ไม่ใช่นะครับผมเซิร์ฟนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่สิบลองสุ่มอีกทีหนึ่ง เราต้องหาเซิร์ฟครับ ซึ่งพี่สิบคิดว่าน่าจะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าครับ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่ๆที่เขารีมันน่าจะมี bug หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่จริงเราเข้าไปสุ่มในเซิร์ฟวีมันจะไม่ล็อกใช่ไหม มันจะล็อกให้อัตโนมัติแต่นี่คือมันรีทิ้งแบบนี้เลยครับ ทุกคนต้องระวังไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตทำการหาเซิร์ฟให้เพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเซิร์ฟนี้นะครับผม 9BBA-AD95 นะครับ โอเคทุกคนเหมือนเซิร์ฟนี้จะได้แต่เราเพื่อความชัวร์นะครับเราจะ test จนกว่ามันจะ run แล้วก็สุ่ม reroll แบบเร็วๆครับนี่ตอนนี้มันสุ่มเร็วแล้วนะเดี๋ยวมาดูสิครับว่ามันได้ buff ลุงแล้วมันจะหยุดหรือเปล่าครับผมโอ้โหมันได้ไปนึงนะเมื่อกี้ มันขึ้นมาเป็น 0.1 ด้วยแสดงว่าน่าจะ bug ครับเพราะว่ามันน่าจะได้ 0.1 ก่อนแล้วมันได้ buff ปีกตามมาครับ เดี๋ยวพี่สิบจะลอง run ดูนะโอเคเซิร์ฟนี้ถือว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันรีทิ้งครับทุกคนเห็นไหมนี่ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาเซิร์ฟใหม่กันอีกทีนะครับ พี่สิบจะเข้าเซิร์ฟ F66B-47D5 นะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมที่มันเต็ม 20 คนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเซิร์ฟนี้จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับทุกคนเซิร์ฟนี้ถือว่าได้นะครับผมใครที่จะเข้ามาสุ่ม reroll ในช่วงนี้นะครับก็มาสุ่มเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับผมหาเซิร์ฟให้ตรงกับที่พี่สิบเลือกนะครับผมก็มาสุ่มได้เลยครับส่วนใครที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยสุ่มก็ได้ครับผมพี่สิบแนะนำใครไม่รีบร้อนนะค่อยรอเขาแก้นะครับแล้วค่อยมาสุ่มอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมพี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู